ฟินกันต่อ กันนภัทรอินใจเอื้อ อวยพรวันเกิดอดีตคนรักฐิสาโมเมนต์นี้ดีต่อใจแฟนๆ สร้างความฟินเซอร์ไพรส์จนเป็นที่ฮือฮาหลังนางเอกสาวฐิสาวริฐิสาได้มาเป็นนักร้องหลังกำแพงเซอร์ไพรส์ให้กับอดีตคนเคยรัก กันนภัทรที่เลิกรากันไปเมื่อสิบปีก่อนทำเอาหนุ่ม กัน ถึงกับน้ำตาคลอออกมาจริงๆเพราะตกใจไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะมา จนกลายเป็นโมเมนต์ที่หลายคนเห็นแล้วชื่นใจใจฟูกับมิตรภาพที่เกิดขึ้นล่าสุดวันคล้ายวันเกิด สิบเอ็ด เมษายน ของสาวฐิสา งานนี้มีหรือหนุ่ม กัน จะไม่พลาดอวยพรวันเกิดเธอโดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่พร้อมระบุข้อความว่า Happy Birthday จ้าคุณกะทิสุขกายสบายใจ งานหลังไหลดังใจปรารถนา ในขณะที่สาวฐิสาเองได้รีโพสต์ข้อความอวยพรของฝ่ายชายอีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆที่คอยลุ้นคอยเชียร์คู่นี้ต่างดีใจที่เห็นมิตรภาพระหว่างกันเห็น feedback น่ารักมาก return ไหมเป็นเรื่องของอนาคต